ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งไฟใต้เบาะของ Forza 350 นะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็ได้ว่าได้ครับ เรียกว่าได้จำเป็นนะครับ จำเป็นต้องมีครับ เพราะว่าด้านใต้เบาะจะไม่มีไฟครับเวลาเปิดออกมา อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ในราคา 150 บาท ก็เดี๋ยว วิธีการติดตั้งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่าถอดอะไรตรงไหนมั่ง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไขควงตัวเดียวครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เพื่อนเห็นไหมครับ มันมืดมากเลยแล้ว เวลาถ้าเราขี่รถออกไปตอนกลางคืนเงี้ย เราจะเปิดใต้เบาะเพื่อเอาของอะไรเนี่ย มันจะมืดมาก เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า ไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราต้องถอดช่องปิดแบตออกนะครับ ไม่ใช่ไขควง โอเคครับ ก็จะเห็นช่องใส่แบตนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดขั้วลบก่อน ปิดสวิตช์กุญแจให้หมด ตอนนี้ก็ถอดขั้วลบออกแล้วนะครับ ขันได้เลย ขอย้ำนะทุกคนขั้วแบตอะต้องขันให้แน่นที่สุด ไม่งั้นไฟเครื่องจะกระพริบ ก็ถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ไปตรวจเช็คที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนเลย หรือไม่แน่ใจก็เอารถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์ก็ได้ครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เป็น เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองปิดเบาะลงนะ ไฟก็ติด เอาเบาะขึ้น เดี๋ยวเปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลอก สติกเกอร์ 3M ที่มันติดอยู่ด้านหลังนะ เวลาติดอ่ะ ให้มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ มันกระพริบ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาปล่อยลง มันก็จะดับ พอยกขึ้น มันก็จะติดครับ ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ พอเบาะลง เบาะขึ้นก็ติดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟกัน โอเค ครับ ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งไฟใต้เบาะรถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทสกันดู ตอนนี้เราปิดอยู่นะ พอเปิด สว่างนะครับ นี่ มีประโยชน์เยอะเลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ลองเปิดอีกที ลองปิด พอเบาะลงนะครับ ก็ปิด นี่ พอเปิดขึ้นก็เปิดนะครับ ครับ การทำงานมันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ถ้าเพื่อนๆชอบก็เดี๋ยวกด ซับ กด ซับตะไคร้ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ